สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมารีวิว แปรงแต่งหน้าที่อยากได้มานานนะคะ ก็คือของ JOVINA นะคะ ก็จะเห็นว่าแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลย รึง เรามาดูข้างในกันนะคะ ก็จะเห็นว่า อันนี้สั่งทางออนไลน์ทาง ไลน์ แอดของ JOVINA นะคะ ก็คือ แอด JOVINA เลย เปิดมาก็จะมีกล่อง เป็นกล่องพลาสติกปุ๊บ เปิดออกมา ด้านใน นี่คือแกะครั้งแรกเลยนะคะ ก็จะเห็นว่า ภายในกล่องเนี้ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่ง ก็จะเห็นว่าในนี้ก็จะมีแปรงอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าแปรงเลขสวยนะคะ เห็นตรึง และข้างใต้นั้นก็จะมี ซอง JOVINA ซึ่งดูละฟังก์ชันโอเค เห็นข้างใน เรียบร้อยดี ไม่มีช่องอื่น ซิปรูดง่าย เยี่ยม นะคะ เอาไว้ข้างนอก มาดูสิ่งต่อไป สิ่งต่อไปอันนี้ก็เป็นแปรง ที่แปรงก็จะมี มีเบอร์ไหมเอ่ย นี่
Take to end global hunger? It costs eighty cents
ขอทำแบบ Beauty Blogger มีเบอร์ไหม
for one full day.
อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ตองนะคะ
To share your meal with children in need.
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็จะเป็นแปรงที่ใหญ่ที่สุด
And a tap on your
นี่ ก็จะเห็นว่ามี มีขน หลุด
The United Nations
ไม่ใช่ขน หลุดนิดหน่อย แปรงค่อนข้างนุ่ม จึง เทียบกับผิวสัมผัสค่อนข้างนุ่ม ด้ามสีสวยงาม ถนัดมือ นะคะ ตึง อันที่สอง ก็จะเป็นแปรงที่มีเบอร์ว่า ขอเป็นแบบ Beauty Blogger อีกที อ่า เป็นเลขตองเรียงเลยค่ะ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง แปรง อืม น่าจะเป็นแปรงที่แบบเอาไว้ อ่า อันนี้จะเป็นแปรง แป้ง แป้งปัดใหญ่ๆใช่ไหมคะ แป้ง แป้งฝุ่น แป้งฝุ่นทั่วหน้า ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นแปรงแบบ อ่า ทาบลัชออน เนาะ ใช่ ใช่แหละ พอนี้น่าจะเป็นแปรง shading แปรง shading ก็น่าจะเป็นเบอร์ เบอร์หนึ่งหนึ่งสาม จริงด้วย เบอร์หนึ่งหนึ่งสาม ก็จะเป็นแปรง shading หน้า ซึ่งค่อนข้างนุ่ม แล้วก็ ละเอียดอ่อนมากนะคะ แปรงต่อไปก็น่าจะเรียงเป็นหนึ่งหนึ่งสี่ ใช่หรือไม่ ถูกต้องค่ะ หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่ ถ้าหนึ่งหนึ่งสี่ก็น่าจะเป็นแปรงที่ อ่า คัดเบ้า คัดเบ้า คัดเบ้าคือคัดเบ้าตา เนาะ อันนี้ก็ไม่ได้มีความรู้มากนะคะ ต่อไปแปรงหนึ่ง
Pore. For concealer,
หนึ่งหนึ่งห้านะคะ ก็เรียงไปเลย หนึ่งหนึ่งห้าก็จะเป็นแปรงที่ใช้กับตาเหมือนกัน ก็จะเป็นประมาณนี้ เนาะ
This concealer
ด้านข้าง
lighter side, and it works because I feel like it just
ค่อนข้างฟูดีเลย อันนี้ก็จะเป็นแปรงที่ใช้กับตาเหมือนกัน ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งหก
Mercier. I tapped some product on my lid. Now I'm gonna grab my beauty blender and I'm just gonna bake that in.
หนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วนะคะ ตรึ้ง หนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็จะเป็นแปรงแบน
As we let that suck
แปรงแบนอย่างนี้
I'm gonna work
เอ๊ะ ไม่มีหนึ่งหนึ่งหกหรอ
go in with Fenty Beauty's Brow M V P.
อ้าว อันนี้สลับค่ะ เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งเจ็ด อันนี้หนึ่ง
Brush. I've never seen
หนึ่งหนึ่งหกนะคะ หนึ่งหนึ่งหกก็จะเป็น อืม คล้ายๆกัน แต่อันนี้มันจะดูสังเกตจากหัว อันนี้มันจะเฉียงนิดนึง อาจจะเป็นแบบช่วยตรงเบ้าตาได้ ส่วนอันต่อไป อุ๊ยโทษ ลืม ส่วนอันต่อไปก็จะเป็นแปรงคิ้ว ขออนุญาตดึง ดึงไม่ออกด้วย ดึงไม่ออก แปรง หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ ก็น่าจะเป็นแปรงคิ้ว ค่อนข้างโอเค และนี่ก็น่าจะเป็นแปรงไฮไลท์ เบอร์
So I'm gonna just start packing that color.
หนึ่งหนึ่งเก้านะคะ โอเค คราวนี้ถ้าดูโดยภาพรวมแล้วราคาของที่ซื้อมาเนี่ย อืม เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ ต้องไปเช็คใน ในไลน์อีกทีหนึ่ง แล้วก็ก็จะได้ออกมาประมาณพันกว่าบาท ก็จะได้เป็นเซ็ต น่าจะไม่เกินพันสาม น่าจะได้มาเป็นเซ็ต ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเช็คให้อีกทีเราเขียนไว้ ก็ได้เป็นเซ็ตเก้าชิ้นแบบนี้ ก็ส่วน ส่วนเรื่องประสิทธิภาพในการใช้นั้นอาจจะต้องให้ในแนว Beauty Blogger ช่วยที แต่คิดว่าเท่าที่ดูรีวิวของคุณแก้มที่เป็นเจ้าของแบรนด์ก็คือค่อนข้างดีเลย แล้วก็ส่วนซองที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างคุณภาพดีเลยนะคะ เราก็เวลาไปเที่ยวไหนเราก็สามารถใส่ซอง แล้วก็พกไปได้เลย จึง อ่า ก็จะเห็นว่าค่อนข้างโอเคเลย ซองสวย อืม
Throw this out. I think this is like
ถ้า ถ้าเพื่อนๆอยากดู
we managed to
ว่าแปรงแต่ละอันใช้ดียังไงหลังจากการใช้งาน เดี๋ยวจะมาบอกเล่า เก้าสิบ ให้ฟังอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ